ติดตามรับชมการแสดงกันต่อพร้อมด้วยศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงานครับ มากมายครับสำหรับฉากนี้ครับพี่น้อง
ฉันชื่อทัศนียา เป็นพี่ดาราวดี เราทั้งสอง น้องพี่ ก็มักจะมี ปัญหา พ่อแกนั้นทำไม่ถูกเฝ้ารักลูกลำเอียงคอยใช้อุบายบ่ายเบี่ยง คอยหลีกเลี่ยงหลบหน้า วันนี้พ่อแก นั้นสั่งให้เตรียมโต๊ะตั้งตกแต่งเหมือนว่าพ่อ แกคอยจะแกล้งให้เกิดแรงริษยา พ่อคอยลังแค ลังคัดใช้แต่ทัศนียา
นางเอกรุ่นเล็กออกมาลอง ถึงเป็นชุดสอง มิให้เสียรอต่ออีกนิด อยากแกงฟันเนียแม่จะช่วยเชียง หนูหน่อย อยากเก่งอยากเป็น ไม่เล่นปอปอ หนูอยากเนื้อหอมเหมือนพี่บอย หนูคนซื่อ ชื่อวราพร ฝากเสียงอ่อนอ่อนอ่อนหวาน เสียงหนูไม่ดี พี่เพียลำคาญ ฝากเสียงกังวานหนูนี้ ช่วยเชียร์ให้ถึงที่สุด ให้เหมือนป้าฝ้ายดุษฎี สาวหลุดไม่หุบคอ ไม่รูปร่างอ้ออ้อ ดูสาระน่ารัก ใครๆก็อยากรักฉันเพราะเกิดเป็นสาวเต็มตัว และอยากมีผัวเหมือนกัน
โอ้โห
โอ้โห
ขอโทษด้วยนะคะ
โอ้โห
ผลผลิตของที่บ้าน
ตัวแค่นี้เองนะพี่
ตายแล้วอยากมีผัวซะแล้ว
จะมีผัวแล้วเหรอ
หยอกหยอก
ใจเย็นๆก่อนลูกยังเล็กอยู่นี่พี่
ขา
ดูสิทุกวันนี้เนี่ยฉันน่ะไม่เคยมีความสุขเลยคุณพ่อนะคุณพ่อ
ทำไมคะคุณหนู
จะเรื่องอะไรล่ะ
ทำไมคะ
เอะอะอะไรก็ใช้แต่ฉันทำงานบ้านงานเรือนอยู่คนเดียวเลย
จริงค่ะ
ใช่ไหมพี่
จริงค่ะ
ผิดกับนางดาราวดีดูสิเข้าออกเมืองเป็นว่าเล่นพี่ว่าพ่อทำแบบเนี้ยพ่อน่ะรักลูกลำเอียงหรือเปล่า
รำเอียงแน่นอนค่ะคุณหนูค่ะ
นั่นน่ะสิพี่
ค่ะไม่ต้องพูดหรอกค่ะเรื่องนี้ใครก็ดูออกใช่ใครก็บอกเลยเขารู้กันทั้งนั้น
ใช่ไหมพี่ ดูดิพ่อนะทำแบบนี้ได้ไงเนี่ยฮะเห็นฉันเป็นอะไรอ่ะ
คุณหนูคิดมากไปหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
คุณพ่อเนี่ยเขารักลูกเท่ากันละค่ะคุณหนู
ไม่จริงหรอกจ้ะฉันโตแล้วนะไม่ใช่เด็กมาพูดแบบนี้ได้ไงไม่รู้แหละ วันนี้ฉันอารมณ์ไม่ดีเรื่องงานบ้านงานเรือนต่างๆที่คุณพ่อสั่งฉันไม่ทำใครอยากจะทำก็ทำไปอย่า
เอ้าไม่ต้องทำค่ะดีค่ะ
คุณหนูจะไม่ทำได้ยังไงคะในเมื่อคุณพ่อสั่งคุณหนูคุณหนูก็ต้องทำสิคะมันเป็นหน้าที่คุณหนูนะคะเนี่ย
ใช่ ค่ะ
ก็ฉันไม่ทำอะใครจะทำไหม
เออ
พวกเธอมีหน้าที่ทำก็ทำไปสิยะ
ใช่ เออฟังไม่รู้เรื่อง
ได้ค่ะคุณหนู
ทำ
คุณหนูไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำนะคะไม่เป็นไรค่ะแหม วันวันไม่เห็นจะทำอะไรเลยได้แต่นั่งตอแหลอยู่เนี่ย
นี่
ดูสิ
ไม่ต้องสารเนนะกาแฟน่ะเจ้านายเขากินตั้งแต่เช้าเลยย่ะ
อ่ะ พวกนี้เนี่ยจะตัดเงินเดือนให้หมด
รับประทานเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เนี่ยพี่
อะไรคะ
ว่าแต่ว่าวันนี้เนี่ยคุณพ่อบอกว่าจะกลับมาบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วเนี่ยพี่ทั้งสองคงได้เตรียมกับคงกับข้าวไว้พร้อมหรือยัง
โห คือคืออีฉันได้ตื่นตั้งแต่ตีห้า กูเตรียมอยู่คนเดียวเลยค่ะอุ้ยดีมากเรียบร้อยแล้วค่ะเพราะอีนี่เขาไม่ตื่น
เตรียมไว้แล้วใช่ไหมจ๊ะไปเอามา น่ารักมากเดี๋ยวฉันขึ้นเงินเดือนให้จ้ะพี่
อุ้ยคุณหนูค่ะคุณหนูเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะเดี๋ยวพวกดิฉันเนี่ยทำเองค่ะคุณหนูนั่งสบายสบายเลยนะคะโอ้ย
ดีมากเลยจ้ะพี่น่ารักที่สุด
ไม่ได้สบายแต่คุณหนูหรอกมึงก็สบายอย่าพูดเยอะ
ไหนไหนไหน
นี่ค่ะ
นั้นฉันขอตรวจดูก่อนจ้ะพี่ไหน
ไม่ทำหา
อ๋อ ของข้าวของหวานอันนี้ของโปรดคุณพ่อเลยใช่ไหมใช่ค่ะดีมากเลยจ้ะพี่น่ารักที่สุดเดี๋ยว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 
เรียบร้อยไหมคะ อะไรคะคุณหนู
พี่
อะไรคะ
แล้วน้ำชาคุณพ่อล่ะ
โอ้ยพี่โอ้มึงนี่นะกูลืมว่ะ
ไม่ได้เรื่องเลย
ลืมนะคะเพราะว่าเตรียมหลายอย่าง
ไปเลยเร็วไปช่วยฉันเตรียมไปเดี๋ยวคุณพ่อมาเนี่ยจะเป็นเรื่องเอา
หืม
ไม่ได้เรื่องจริงๆเลยเนี่ยพี่เนี่ย
แหมจริงๆเลยต้องให้ถึงมือคุณหนูตลอดเลย
พบกับน้องเบลบ้า รับบทเป็นสิงห์รัตน์เปลี่ยนกับดาวร้ายน้องแท็บ ขอบคุณครับเสียงปรบมือนะครับ
ควัน เสียงของควัน